พี่ดูละตอกพี่น่าจะได้
ใช่ไหมพี่ฝน
อะไรที่มันใช้แรง
เออ
เขาเรียกว่าตอก หมดเออ
เฮ้ยเฮ้ยโหขู่กันแต่ต้นเลยอ่ะ
เฮ้ย ของแรงของแรง
โอ้ยขู่กันตั้งแต่ต้นเลยอ่ะเออ
น้องๆ
โอ้โห
อา
ถ้ามาให่ม่ก็จะแบบเออมาหัดให้ตอกแล้วก็
คือโอ้ยนิ้ว
อ่
เออ
นิ้ว
า
คือไม่ใช่อะไรคือตื่นเต้นไงเพราะมันมีพอมีกล้องมาที่จริงก็ทำคิ้วอยู่แล้ว
ใบหนึ่งก็จะตกอยู่ที่ประมาณสิบสองตัวมันจะช้าตรงที่ตอกตาไก่
อ่า
อ๋อครับ
ครับ
อันนี้เหมือนเล่นเกมนะทุกคน
ใช่ แล้วส่วนโต๊ะที่มันหักไปเนี่ยฝีมือเราหรือเปล่าตรงนี้
นี่น้องน้องเขาสวยมากเลยเนี่ยอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ฮะ ฮะ
ตอกยากไหมวันวันหนึ่งตอกเท่าไหร่กี่รูเคยนับไหม
เลยนะฮะ
อ๋อ
โอเคพี่ฝนเดี๋ยวขอลองให้พี่ฝนตอกสักหน่อยได้ไหมจ๊ะ
มา
เออมาดูกันว่าระดับคุณยุวลินโอ้ย
ของพี่ตอนนี้
พี่ฝนอันนี้หัวท็อปหรือว่านุ้นดี
ถ้าต๊อปทำงานไม่ดีเตรียมตัว
โอ้ยอันพี่แต่ถ้าพี่ฝนทำไม่ดีแล้วก็ เออไม่เกี่ยวนะไม่ใช่นะไม่มีนะ
ของพี่เป็นเหล็ก
น้องต๊อบเนี่ยเขาอยู่กับผมมานาน
อ่
อ่า
แล้วเขา
า
ทำเป็นหมดทุกอย่าง
อ่า
มาพี่ฝนลองเลย
ความความ
ทำเป็นหมดทุกอย่างยกเว้นความดี
แรง
เราเล่นเราเล่น
แรงมาก มาพี่ฝนไป